แรปเปอร์หนุ่ม SARAN เปิดตัวหวานใจ งานนี้สาวๆ มีอกหักกันเป็นแถว แรปเปอร์หนุ่มผู้เดินตามความฝันของตนเองมาตั้งแต่ในวัยเด็ก พัฒนาตนเองอย่างไม่ย่อท้อสำหรับโอม SARAN มณีโชติ หรือเป็นที่นายรู้จักในนามของ SARAN จนตอนนี้กลายเป็นแรปเปอร์หนุ่มที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เจ้าของผลงานเพลง 2005 แคนนาบิส ไม่ต้องเสือก 11 นาฬิกา เธอทำให้ฉันกลายเป็นเด็ก เป็นอีกหนึ่งคนที่มีฐานแฟนคลับที่ชื่นชอบในตัวของเขาและผลงานของเขามาก ล่าสุดโอม SARAN ทำเอาสาวอกหักกันเป็นแถว โดย SARAN โพสต์เปิดตัวแฟนสาวผ่านไอจีส่วนตัว งานนี้แฟนๆ แห่คอมเมนต์กันรัวๆ แล้วมันเกิดอีหยังกับความฮักเฮา อกหักกันเป็นแถว ยังไงเขาก็ยังซัพพอร์ตศิลปินที่เขาชอบอยู่ดี เรารักเรามา 4 ปีอกหักดังเปรี้ยง เช้าที่สดใส